อ่าเพื่อนๆจะพามาทำวิธี กันเด็กเล่นทีวีนะครับทำไมต้องกันเด็กเล่นเพราะว่าทีวีโพลิตอนรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะ มันจะไม่มีปุ่มกด เอ วี นะถ้ามันอยู่ในตำแหน่ง เอ วี แล้วอย่างนี้ไอ้แวบๆนี่ไม่ต้องสนใจนะครับมันเป็นระบบภาพมันไม่ทันกัน เดี๋ยวจะหามุมสวยๆก่อนนะ ปุ่มตรงนี้มันจะมีอยู่กี่ปุ่มเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมนู อันนี้ปุ่มโปรแกรมเนี่ย อันนี้ volume เนี่ยถ้าเด็กมาเล่นปุ่ม volume ก็แค่เร่งขึ้นเร่ง ผ่อนเสียงเร่งเสียงเฉยๆถ้ากรณีเด็กมากดเนี่ย ปุ่ม โปรแกรมขึ้นโปรแกรมขึ้นหรือโปรแกรมลงเนี่ย มันจะไปเป็นอยู่ในช่องที่รับสัญญาณเลยนะเพื่อนๆนะแล้วเราก็เอาคืนมาไม่ได้นะเอากลับคืนมาไม่ได้ต้องใช้รีโมท ทีนี้ถ้าเป็นของลูกค้าที่ไม่มีรีโมท ก็ต้องอุ้มมาหาช่าง มันก็มีวิธีแก้ไขก็คือเอาให้เป็นอมตะเลย ในกรณีว่า ลูกค้าไม่มีรีโมทนะเพื่อนๆนะสมมุติว่าเนี่ยเปิดไว้ดีๆอย่างเงี้ย ลูกค้าก็เด็ก ไปกดเนี่ยเด็กมาเล่นเนี่ยนะเดี๋ยวนะจะทำให้ดูเพื่อนๆนะต้องทำท่าเอียงมันจะได้เห็นหลายๆมุมเนี่ย พอเด็กมากดปุ่ม channel ไอ้ฟัง โปรแกรมขึ้นหรือโปรแกรมลงเนี่ยปั๊บกดตึ๊บเข้าไป เนี่ย จะมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆทีนี้เอาคืนไม่ได้แล้วทีนี้วุ่นวายวายวุ่นเลย วิธีก็คือเดี๋ยวจะพาไปทำนะเพื่อนนะ ถ้ายังเหลือให้ซ่อมอยู่นะครับทำได้ทุกยี่ห้อนะครับจอแก้ว หมุนด้านหลังมานะครับ ปัญหานี้เจอประจำ เราซ่อมเสร็จแล้วแล้วเรากดไป อยู่ในช่อง เอ วี ปกติแหละใช้รีโมทของช่างนี้แหละกดไปเรียบร้อยพอไปถึงบ้านช่างก็ดูไปวันดีคืนดีเด็กๆมากดปุ่มเนี่ย ขึ้นหรือลงทีเดียวละไปแล้ว มาว่าช่างช่างทำไม่ดีอีกแล้ว เออมันแก้ได้ครับมันแก้ได้อ่าเดี๋ยวมาดูกันวิธีแก้ครับ วิธีแก้ก็คือ หนึ่ง ถอดปุ่มออกเลยนะเพื่อนๆนะ ปุ่มโปรแกรมนี่นะ นี่สองปุ่มลบกับบวกเนี่ยถอดออกเลยหรือไม่ถอดก็ตัดลายนะเพื่อนๆนะ ตัดลายออกเลยนะ ตัดก็ ดูใหม่ชัดๆนะเพื่อนๆเนี่ยตัดลายนะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นปุ่มของ โปรแกรมบวกโปรแกรมลบมันแหละนะ นี่ตัวหนึ่งจะมีสี่ขาเนี่ยเราก็ตัดลายตัวนี้ ตัวนี้มันก็ให้มันอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้เป็นกาวตัวนี้ก็ตัด นะก็มีสองทางเลือกก็คือถอดออกเลยกับตัด ถ้าเราตัดก็ปุ่มมันก็ ถ้าเราถอดออกเวลาเรากดมันก็จะไม่มีตัวรองรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะ มันก็มีโอกาสหักได้นะปุ่มด้านหน้านะมันดูไม่สวย ก็เลยตกลงว่าตัดอ่าเดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะเพื่อนๆนะทีนี้ อ้าวใส่ขันน็อตเรียบร้อยนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูข้างหน้านะทีนี้ อ่ามาดูนะเพื่อนๆด้านหน้านะไอ้แวบๆเป็นเกี่ยวนะเพื่อนๆนะเรามองด้วยตาเปล่าก็ภาพปกตินะ ความเร็วของกล้องกับภาพไม่เท่ากันนะ นี่อย่ามากดให้ดูนะเพื่อนๆทีนี้ นี่ปุ่มวอลลุ่มก็กดได้ปกตินะนี่เห็นไหม ตอบสนองปกติ เนี่ยปุ่มนี้เนี่ยกดยังไงก็ไม่เคลื่อนนะเพื่อนๆนะ แต่ก่อนถ้าเรากดปั๊บนะถ้ามันอยู่ตำแหน่ง เอ วี เรากดปั๊บนะมันจะไปหา ปุ่มไอ้ช่องช่องธรรมดาก็คือช่องนี่แหละช่องที่รับก้างปลาเดิมเนี่ยนะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นแนวทางถ้ายังมีเหลือให้ซ่อมอยู่ก็ทำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไปถึงบ้านลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ค่อยมีรีโมทหรอกเอาถ้ารีโมทของช่างปรับมาแล้วเรียบร้อยพอปล่อยให้ลูกค้าไปก็ไปตอนแรกก็ไม่เล่นละไอ้ผู้ใหญ่ไม่เล่นหรอกไอ้เด็กๆอ่ะ ไปเล่นนะครับแค่แตะนิดเดียวก็ไปแล้วก็ได้เอามาหาช่างอันนี้ เป็นแนวทางกับเพื่อนๆช่างรุ่นใหม่นะครับ ช่างมือใหม่